ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
เออ เมื่อกี้พูดแปลกๆนะว่าใครจะประณามก็ได้ยกเว้นเจ้าไม่มีสิทธิ์
เออ ใช่เหมือนกับมีส่วนร่วม
เหมือนกับทำผิดด้วยกัน เออ
เออ
เฮ้ย อาจารย์ใหญ่หลวแบบไม่ใช่แบบอาจจะหลวเขาเรียกว่าอะไรวะ
อาจจะไปด้วยเฉย แต่ไม่รู้ว่าไปไล่ล่าใคร
เออ อาจจะแบบว่าคือไม่รู้จุดประสงค์ว่าสิ่งที่สำนักนี้กำลังทำคืออะไร
อืม ใช่เออ
ก็เลยไปพลอยตกกระไดพลอยโจรไปกับเขา
ใช่
ก็เลยเป็นปมในชีวิตเปล่า เหมือนเป็นแผลอะ
ใช่
ก็เลยแบบว่าจะไถ่โทษด้วยการที่จะดูแลถังซาน
ใช่ ถ้างั้นพ่อฆ่าแล้ว
ให้ดี
ถ้า ถ้ารู้ว่าแบบไปทำอะไรเขาแบบ จริงจังอะอืม
เออ
อาจจะใช่ อาจจะมีส่วนร่วมแบบไม่ได้โดยตรงอะ
อืม ไม่โดยตรงหรอกแบบตกกระไดพลอยโจรอะ
อืม
คือแบบว่า
ใช่ไปด้วยเฉย
เออ ไปดู อาจจะไปด้วยหรือไปหลงทำอะไรที่ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับ
อืม ใช่ เหมือนกับไปดูหมอลำกับเพื่อน แล้วเพื่อนไปตีคนอื่นอะ เออ นั่นแหละ <laughs> เออ
<laughs> ไปดูหมอลำ เออ อ่า ตอนต้น อี พี เป็นยังไง
ฮะ ตอนต้น อี พี ก็เขาสู้กันไง
ต่อสู้กัน
กำลังรวม สอง ขั้วไง แล้วถูกขัดขวางโดยอาจารย์
เออ
เอ๊ย ไม่ใช่โดยโดยปู่
นิ่ง เอาโดยปู่ แล้วก็นิ่ง
ใช่ปู่เจี้ยน
นิ่งฟัง ฟังจื้อก็ ก็พับ
เพิ่มความเร็ว
เออ ก็โผล่ขึ้นมาช่วย
จุ๊บ อื้อฮือขัดขวางพอดี
ฟีเจอริงกันสองคนแตกเลย
โอ้โฮ ใช่
แล้วก็ถอนตัวอย่างไวสองคนนั้น
เออ
เพราะว่าตอน เพราะว่าคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าสามคนก็คือราชทินนามหมดเลย
ใช่ ราชทินนามพรหมยุทธ์แบบมีแต่ เก้า วงแหวนทั้งนั้น <chuckles>
เออใช่ใช่
โคตรโหด
โอ้โห แล้วก็ฝั่ง ฝั่งของอาจารย์ใหญ่เนี่ย กับเนี่ยแหละ กับองค์สังฆราชก็คุยกันเนี่ยแหละว่า เออ เจ้าจะไปทำอะไรแบบว่าถังซานนะเออ
เนาะ เขายังเด็ก
นู่นนี่นั่นแต่ว่าอืม
อืมเรื่องมันผ่านมาแล้วเรื่องมันเก่า เรื่องอะไรเงี้ย โอ้โฮ
แล้วแกก็พูดแบบว่า ก็ถือว่าพ่อของเขาอะเป็นกบฏ
เออใช่
ต่อที่นี่เขาก็ เขาก็จะทำอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะยังเขาก็ยืนยันว่าเขาจะทำร้ายถังซานเหมือนเดิมอะ
ใช่ อืม
เขาก็ยังไม่ได้สำนึกอะไรอะ
ใช่ เออ
รู้สึกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับถังเฮ่าอะ
ต้อง
เขาก็จะกำจัดให้หมดเลย
กำจัดให้หมด
เพราะว่าเหมือนเขาแค้นมากอะไรอย่างเงี้ยเออ
แค้น ใช่แล้วสุดท้ายเขาพูดว่าอะไรต่อ?
สุดท้ายเขาก็บอกว่า
อา
เจ้าไม่มีสิทธิ์
ใช่
ที่จะมาประณามข้า คนคนทั้งโลกมีสิทธิ์ที่จะประณามยกเว้นเจ้า
ใช่ เออ ใช่
เนี่ยแหละ เราก็เลยคิดว่า
เนาะทะแม่ง ๆ แล้วอาจารย์
เฮ้ยอาจารย์
แล้วอาจารย์ไม่เถียงอะไรด้วยนะ
อาจารย์จุก
เออ
อาจารย์จุกอยู่ในใจ น่าจะน่าจะมีเรื่องแหละอืม
เออ ใช
เป็น่เรื่องที่อาจารย์ไม่ได้ตั้งใจเขาว่า
ใช่ ไม่ได้ตั้งใจหรอก เพราะถ้าตั้งใจยังไงก็ต้องถูกพ่อถังซานใส่อยู่แล้ว
อืม แล้วพ่อรู้ไหมวะเธอว่าแกมีส่วนเกี่ยวข้อง สมมุตินะว่าแกมีส่วน
รู้
พ่อก็เลย
เขาว่ารู้
พ่อก็เลยมา ตอนฝากฝังอะ พ่อก็เลยมาที่นี่เพื่อจะเหมือนประมาณว่าไถ่โทษสิ ด้วยการดูแลเขาอย่างงี้เปล่า
เออ ใช่ อาจจะใช่ประมาณนั้น
<chuckles> อาจจะอย่างงี้ไหมวะ เราดูละครเยอะไปเปล่า
เออ เออ เราคิดลึกเกินเออ
เออไม่เป็นไร คิดไปก่อนแล้วกัน ทุกคนอย่าหัวเราะเรานะ
เนาะตามความคิดเราเนาะเออ
เออก็คือแบบ ที่ ที่พ่อมาฝากถังซานกับอาจารย์ใหญ่ฝากฝังเนี่ย ก็เพราะว่าอาจารย์ใหญ่ก็เหมือนกับฟีลแบบติดค้างพ่ออยู่เปล่า แบบไปทำอะไรพ่อไว้
เออใช่
ไปแบบมีส่วนร่วมในสิ่งที่ทำไม่ดี
เออเจ้าเคยทำพลาดอะทำ
อะไรอย่างเงี้ย
ทำถูก
เออ
ให้ช่วย ช่วยข้าหน่อยเออ
ใช
เหมือนช่วงที่ข้าไปนั่นไปนี่
่ ประมาณนั้น ก็เลย
เออ
เขาก็เลยแบบพยายามที่จะปกป้องด้วยชีวิตให้ดีที่สุด
ให้ดีที่สุด อืม
อืม แล้วเขาก็รักจริง ๆ นะ เขาก็รักถังซานเหมือนลูกจริง
ใช่
ๆเหมือนที่เขาพูดนั่นแหละ
อืม
เราก็รับรู้ได้ว่าแกรักจริง
ใช่
ๆ
ใช่
เออ แล้วก็ฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งอะ ก็คือพอ พอแบบว่าชนะแล้ว ใช่ไหม แล้วก็ตอนอยู่บนรถอะ
อืม
ตอนที่จะเดินทางเออ
เออนิ่งฟางจื้อ เอ๊ย
นี่เฟิงจื้อ
นิ่งเฟิงจื้อเออ
ก็อยาก ก็บอกว่าอยากให้ถังซานน่ะไปไปซ่อนตัวที่นี่แหละ
ไปซ่อน เออ
กลับไปที่สำนัก สำนักถัง เอ๊ย สำนักอะไรนะ สำนักนิ่งอะ
อืมสำนัก
ก็ได้อะไรเงี้ย
แก้วเจ็ดสมบัติ
เออ หอแก้วเจ็ดสมบัติ อะไรเงี้ยตระกูลนิ่ง
อืม
ก็ถังซานก็บอกว่าเขาอะได้มาขนาดนี้แล้ว
ไม่
แล้วก็เขาไม่อยากทิ้งเพื่อนๆของเขาที่แบบต่อสู้กันมาจนถึงเนี่ย
ทิ้งเพื่อนๆเออ
จนสุดท้ายแล้วเนี่ย
ใช่
แล้วก็จุดมุ่งหมายในใจเขาก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องของพ่อด้วย เขาว่า เพื่อที่จะอยาก อยากจะพิสูจน์ตัวเองว่าเขาแข็งแกร่งพอแล้ว
พิสูจน์ อืม แล้วก็พัฒนาด้วย
ใช่ ๆ เพื่อพัฒนาตัวเองหลาย ๆ อย่างนั่นแหละ เขาก็เลยแบบ ด้วยความถังซานอะไม่มีใครมาห้ามเขาได้หรอก ขนาดอาจารย์ใหญ่ยังบอกเขาไม่ให้ลง
ใช่
เขายังลงเลย
<chuckles> ห้ามไม่ใช่ สามสี่ รอบ เขาก็ลงเหมือนเดิม
ลงเหมือนเดิมแต่ทุกคนก็ห้ามเพราะเป็นห่วง แต่ถ้าพอน้องตัดสินใจแล้วทุกคนก็เคารพการตัดสินใจนะ
ใช่ เพราะเขามั่นใจว่าสิ่งที่ถัง
อืม
ถังซานตัดสินใจมันคือ
อืม
อืม มันสำ มันมักจะถูกต้องเสมอ
อาใช่
มันมักจะสำเร็จอะ เออ
แล้วเราก็เหมือนกับเขาเคารพการตัดสินใจของน้องด้วยเนาะ
ใช่ๆ
ไม่อยากไปบังคับ
ๆๆใช่
เป็นชีวิตของเขา
ใช่
ก็ แต่ว่าเขาก็บอกว่าเขาจะปกป้องให้ถึงที่สุด ปกป้องแบบ
เออ
เออ เดี๋ยวจะปกป้องเอง
ใช่ ปกป้องเพื่อนลูก โอ้โฮ โคตรเท่
เฮ้ยอนาคต อนาคตจะแบบรวมกันเนอะ
รวมกันสาม อุ๊ย รวมกัน สามสำนักแล้วเป็นสำนักถัง
อะไรตกใจ <chuckles>
งี้เหรอ เช็ดเด้
ไม่หรอกมั้ง อาจจะไม่ได้รวมกันเป็น สาม สำนัก สำนักถัง เพราะว่าเขาคิดว่าถังซานไม่ทำแบบนั้นหรอก คือว่าทุกคนเขาก็มีเกียรติของเขามีตระกูลของเขา
อืม ใช่
แต่อาจจะรวม
ตั้งใหม่
อาจจะรวมกันหมายถึงว่า
ร่วมมือ
สามัคคีกัน เออ ร่วมมือกันเป็นแบบ
อืม
สาม สำนักนั่นแหละ ก็มีถังด้วยสำนักถังสำนักนิ่ง
ใช่เออ
แล้วก็นี่แหละ เออ หอแก้วเจ็ดสมบัติ
ใช่
แล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็เทียนโต่วเหรอ
อันนั้นจักรวรรดิ
จักรวรรดิเทียนโต่วอ๋อเป็นจักรวรรดิ
เป็นจักรวรรดิก็คือเหมือนแบบ เหมือนประเทศเลยจักรวรรดิอะมีสองจักรวรรดิเออ
อ่าเหมือนประเทศแล้วตระกูลก็คือคนที่อยู่ภายอ๋อ
อยู่ภายในจักรวรรดิเออใช่
อ๋อแสดงว่าก็คืออาจจะมีสำนักถังเกิดขึ้นร่วมมือกันกับเอออยู่ในเทียนโตซึ่งท่อเทียนโตเนี่ยเขาเป็นฝ่ายตรงข้ามกับ
อยู่ในจักรวรรดิ เจียนโตเออ สำนักวิญญาณยุทธ
อ่าเออ เราอาจถังซานอาจจะมาอยู่ฝั่งนี้เนาะ
อืม เออเขาเห็นตอนนั้นใครเรียกองค์สังฆราชว่าอยู่สำนักสังฆราช เขาเรียกเหมือนกับแวบๆอยู่
หรอ
เออ ชื่อสำนักสังฆราชเฉย
หรอ
เออ โคตรงง นึกเขาพากย์ผิดไม่รู้ นึกว่าฉันหูแว่วไม่แน่ใจนะ
อื ม
เออ เราไปดูต่อไหม
โอเคไปดูต่อค่ะ
ครับ